โอ๊ยมันจะน่ากลัวขนาดนั้นฉันไม่เล่นอีกแล้วนะอันเนี้ย
ผาหำหดที่มันหดเพราะมันเสียวหรือมันหนาวคะ
มันไม่แข็งเหรอคะ
ผิดค่ะมันเสียวอวัยวะอะไรขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขน
พูดได้ไหมครับพี่ป๋อง มันพูดได้เหรอคะหมอมีติดหอยหมอไม้ติด ไม่ใช่ ลองเบิร์น ลองเบิร์นป่ะ ร้อนชิบหาย ไปเอเวอเรสต์ เป้าหมายของฉันคือการอยู่ในร่มที่ตรงนี้โคตรร้อน
หนู แต่งตัวขนาดนี้จะไปไหนลูก
หนูจะไปพิชิตเขาเอเวอเรสต์ค่ะหนูจะเป็นคนไทยคนแรก <laughs> ที่จะไปปักธงเจ
มีคนไทยหลายคนเนี่ยเขาไปเอเวอเรสต์กันหมดแล้วนะ
นั่นสิ
คนอื่นหนูไม่นับค่ะหนูจะนับหนูเป็นคนแรกเท่านั้นคนไทยคนแรก
แล้วหนูเนี่ยจะไปปีนผาเนี่ยไม่กลัวตกหลุนๆลงมาหรอเคยปีนหรือยังเคยหรือยัง
อุ้ยตกหลุนๆแล้ว หนูปีนไม่เป็นอะค่ะแล้วมันต้องทำยังไง
ที่นี่เขามีสอนจ้า
อุ้ย
งั้นวันนี้นะครับเราไปให้คนนะครับมาช่วยสอนเราที่ Beat Active กันเลย
ไป ไม่เห็นลงเลยสักอัน อุ้ย มาสิมาสิไหนลูกบอลไหนลูกบอลแล้วมันเลื่อน มันเลื่อนอ่ะ โอ้ยเหนื่อย
หยุดค่ะลูกไก่ ลูกไก่
นี่ หนูได้เลย โอ้ย โอ้ย คนเท่
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเทรนเนอร์ที่ Beat Active นะครับรบกวนน้องครับช่วยแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสถานที่ด้วยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทุกท่านครับเข้าสู่ BEAT Active นะครับแหล่งรวมกีฬา Entertainment Sport แนวใหม่ครับ
และมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ปีนผาครับ
ปีนผา
สเก็ตบอร์ดมีประมาณ 55 กิจกรรมครับ
โอ้55 กิจกรรม
ตั้งอยู่ในใจกลางไบเทคครับผมให้เอาปลายเท้าของเราครับ
อ๋อเหยียบ
ตัวหินไว้
ตรงนี้ก่อน
เฉียงครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกท่านปีนนะครับให้ตัวเชือกครับอยู่ตรงกลางตลอดเวลานะครับ
อ๋อ center ตรงนี้โอเค
นี่คือนอกตัวนะครับ นี่คือกลางตัวพยายามส่งแรงจากขาขึ้นไปนะครับ
ก็คือเวลาเราก้าวขึ้นไปอ่ะ
ใช่
พี่เขาให้เราใช้ขาขึ้นไปก่อน
เหมือนมือแค่แบบว่าไปจับเฉยๆแล้วก็ดันตัว
จับเฉยๆใช่ครับเหมือนกันที่เราใช้ขาขึ้นไปเนาะ
สมมติถ้าจะลงนะครับ
เราใช้ขึ้น
มือหนึ่งจับเชือก ย่อตัวเล็กน้อย แบบนี้
<laughs> โอเค
ถ้ารู้สึกว่าตัวลูกค้าครับใกล้กำแพงมากเกินไปก็ให้ใช้เท้าถีบได้
หมายถึงถีบเพื่อน
ครับแต่ปุ่มไว้เลยครับเฮ้
เรียบร้อยใช่ไหมครับนี้
ครับผมเอามือนึงจับเชือกครับย่อตัวเล็กน้อยพร้อมกับถีบตัวลง
เฮ้ยเสียว
ครับสวยมากค่อยๆถีบ สวยครับ
เฮ้ย สนุกอ่ะ จริง มันต้องตัดสินใจโดดลงมาเลย เมื่อกี้ยังไม่ถ่ายเหรอครับ
ถ้ากังวลเรื่องของความปลอดภัยครับไม่ต้องกังวลครับตอนนี้รับน้ำหนักได้120ครับ
120ตอนนี้เท่าไหร่119
แมน
น้อย
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็ค่อยปีนขึ้นมาสวยมากสวยครับ
โอ๊ยอ่ะไป
สวยครับ
อุ้ยเขาช่วยดึงเหรอ
ใช่ดูเชือก
เลิศใครอ่ะ
มีคนช่วยเลยอ่ะ
เขาคือใครคะดึงแรงๆ
มีสตาฟแอบอยู่ครับ
ง่ายแล้วเหรอคะเนี่ย
ชิวๆเลย
มันง่ายเหรอ ได้ไหม
ครึ่งทางเลยครับครึ่งทางเลย
โอ๊ยแค่นี้ได้ไหมแค่นี้ได้ไหม
ครับได้
อย่างนี้นะคะ
ครับผม
จับ
หนึ่งสอง
อุ้ยเดี๋ยว
ทำใจทำใจ
โอ๊ย มันจะน่ากลัวขนาดนั้นฉันไม่เล่นอีกแล้วนะอันเนี้ย เว้ย
เข้าสู่ Mission ImpossiBURN นะครับพิชิตยอด My God สูงจัง เราจะปีนขึ้นไปเราจะตอบคำถามทั้งหมด10คำถาม
โอเค โอ้
ระหว่างนี้นะถ้าใครตกมาก่อนนี่ถือว่าแพ้เลยนะ
อ๋อ โอเค
คนที่ตอบได้เยอะที่สุดคนสุดท้ายอ่ะก็จะเป็นผู้ชนะ
ยอมแพ้ได้เลยไหมคะ
จะมีคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่โดนทำโทษนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้รอดวันนี้
อ๋อ
คำถามที่หนึ่งร่างกายควรได้รับโปรตีนวันละเท่าไหร่สำหรับคนทั่วไปค่ะ
0.8 ถึง 1.3 ครับ
คนทั่วไปจะ1กรัมนะคะต่อน้ำหนัก1กิโลกรัมค่ะอันนี้ผิดนะคะ บอกแหล่งที่มาของโปรตีนมา5อย่างค่ะ
โปรตีนจากพืชครับโปรตีนจากสัตว์อกไก่โปรตีนจากเนื้อวัว ถั่วเหลืองครับจากข้าวครับ
ถ้าพี่แมนมีเมียเยอะแสดงว่าพี่แมนมีเมียเยอะหรือมีเมียน้อยคะ
มีเมียเยอะครับ
คำตอบคือมีเมียเยอะถูกต้องค่ะแล้วถ้าพี่แมนมีเมียเยอะแสดงว่าพี่แมนมีเมียอะไร
ใช่ครับ มีเมียเยอะแต่ว่าเมียเป็นคนนิสัยเยอะครับ
ผิดเมียน้อยค่ะถ้าพี่แมนมีเมียน้อย100คนแสดงว่าพี่แมนมีเมียทั้งหมดกี่คนคะ
ผมมีเมียคนเดียวครับ
ผิด101คนค่ะทหาร1กรมหรือทหาร1แบนอันไหนเยอะกว่ากันคะ
ทหารหนึ่งกรมครับ
อ่ะแล้ว1แบนล่ะคะ
หนึ่งแบนมันน้อยกว่าหนึ่งกรมครับ
มันจะเมาค่ะผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรที่พิเศษเหมือนกันคะ
ของกินครับ
ผิดค่ะทำให้แข็งได้ค่ะ
จริงๆอันนู้นเลยก็ได้นะคะมายอ่ะ
ข้อที่1สัญญาณที่ร่างกายแสดงว่าได้รับโปรตีนไม่เพียงพอมีอะไรบ้างคะ
หิว
ถูกต้องค่ะ
เห็นไหม
ยกตัวอย่างตัวช่วยในเรื่องการกินโปรตีนมา1ตัวอย่างค่ะ
กินแม็กไก่ปั่นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ๊ยสุด
ผาหามหดหรือผาหดหามผาไหนมีอยู่จริงคะ
ผาหดหำ
ผิดค่ะผาหำหดค่ะ
มีด้วยเหรอ
ผาหำหดที่มันหดเพราะมันเสียวหรือมันหนาวคะ
มันไม่แข็งเหรอคะ
ผิดค่ะมันเสียวมันเลยหดค่ะช้างอะไรเบาที่สุด
ไม่รู้เพราะไม่ใช่ช้าง
ช้างจังหวัดอะไรมีเด็กดื้อคะ
ชลบุรี
ผิดค่ะแม่ต้องสอน เย้
โอ๊ยสูงแล้วว่าแค่นี้ได้ไหม
แค่นี้ได้ไหมเนี่ย
เอา ถามเลยไม่ได้เหรอโอ๊ยแขนสั่นเว้ย
โปรตีนทำไมจึงสำคัญ
ไม่รู้ค่ะเพราะเราขาดโปรตีนไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อนะคะ อวัยวะอะไรขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยยอยักษ์มีขน
พูดได้ไหมครับพี่ป๋อง มันพูดได้เหรอคะ
คืออะไรอะครับ
พูดได้ใช่ไหมฮะพี่ป๋อง
พูดได้สิครับ
คำตอบผิดค่ะคำตอบคือคิ้วซ้ายค่ะอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยหอหีบลงท้ายด้วยสระอีผู้หญิงเอาไว้ฉี่คะ
อะไรวะ หูค่ะ
ผิดค่ะห้องน้ำสตรีค่ะอะไรเอ่ยทางก่อนเสียบ
ทางก่อนเสียบเอาแว่นค่ะแว่น
มันหรือไม่มันคะ
มันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ๊ยแล้วก็ไม่กล้าเลย
โอ๊ย
อุ้ยขาสั้นขาสั้นอะก็ยังกลัวอยู่ดี ความเหงาเป็นกลัวบัวกลัวรอบัดหนุ่มสาวใจมาพบ
เข้าสู่เกมไม่งงจะงงมาก
เย่
เกมนี้กติกานะครับก็คือจะให้เราเนี่ยปั่นจิ้งหรีดทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ เราจะมีเวลาทั้งหมดคนละ 1 นาทีนะครับเตะบอลใครได้คะแนนมากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ
อุ้ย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 เดี๋ยว
ไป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  สองสามไปเริ่ม เอา ไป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  เฮ้ยผ่านไปแล้วครึ่งนาที
พี่ขอโทษ
หัวกุ๊กไก่ โอ้
อ้าวไม่ได้
ย ยังอีก
ไป
17 วิ17 วิ
ไปไหน
3 2 1หมดเวลาแล้ว
เอาเลยค่ะเตะเลยไม่ใช่เตะหนูนะเตะบอล เอาเลย นี่อ่ะ อันนี้ แล้วพี่แมนก็ไม่เห็นนี่เลยเดี๋ยว อ่ะ 2 1หมดเวลา
6,900
1
1
โอ้ โอ้ย
2
2โอ้โห10
โอเคครับเตรียมตัวเตรียมตัวพึ่ง
เอ้ย
เตะตะก้อน
อะไรแต่นู้นเลยเหรอ
ไปเริ่ม
บอลไปไหนหมด
เข้าไปเข้าไป
นี่
3 2 1
โอ้เวียนหัว เวียนหัวที่ไหนอะ
เข้าสู่เกมสุดท้ายของเราก็คือมือไม่พายทำไมไม่พูดนะครับมีเวลาทั้งหมด2
ไม่พูด
นาทีนะครับเราจะพายเรือไปเรื่อยๆระหว่างนี้นะครับเราจะมีคำศัพท์ให้พวกเราเนี่ยพูดถ้าเราพูดถูกเราก็ได้คะแนนถ้าเราพูดผิดเราก็ไม่ได้คะแนนนะครับโจรมายกหีบหนีโจรจี้ยกหนีหีบ
อ่า
อาเลีย อา เฮียหลี อาเฮียหลีไปหาอาหลีเฮียอาเฮียหลีไม่อยู่เจอแต่เมียของอาเฮียหลี
พี่จะต้องชนะ
อย่าชนะนะอย่าชนะอย่าทำชนะ
พี่ ใบตานีใบหวีเหี่ยว กล้วยตานีใบหวีเหี่ยว เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปวิวหิ้วหวีมา น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตามหอยอุ้ยเกือบ หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมต้องการโปรตีนเพิ่ม
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนี นะ ไม่ได้ ข้ามข้ามข้าม ฟางขาววิ่งข้ามฟางขาวใครมันคิดวะ ใครมันคิดหมอมีติดหอยหมอไม้ติด ไม่ใช่
มือไม่พายทำไมไม่พูดนะครับแม่นะครับได้5นะครับกุ๊กไก่ได้4และไม้ได้ไปถึง1แน่โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับวันนี้ไมค์ top form มากเลยนะครับกิจกรรมทั้งหมดนะครับเราได้ผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกุ๊กไก่กับไมค์นะครับเดี๋ยวบทลงโทษของเรานะครับก็จะให้ทั้งสองคนนี้นะครับโดดลงไปนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าขึ้นโคตรยากเลยนะครับและใครนะครับที่อยากมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมอีกมากมายให้ทุกคนมาเล่นกันที่นี่เลยนะครับที่ Beat Active by Tech บางนาครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และคอมเมนต์ให้พวกเราได้ที่ลองเบิร์นปะนะครับผม เด้งเด้งอันนี้เด้งอันนี้เด้ง <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือบททำโทษหรือให้มาเล่นกันเดี๋ยวเอา
พี่จะช่วยชีวิตตัวเอง
พี่เดี๋ยวกลับบ้านเลยพี่ปล่อยเขาอย่างนี้แหละไปเลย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 กลับเลย ไปแล้วนะกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายเย้
เหมือนเดินทูปูซานเลยอะ
แล้วกลับ
ลองเบิร์นป่ะ